สวัสดีค่ะ ต่ายแสงชัยรุ่งเรืองบ้านไม้สักทองค่ะ วันนี้ต่ายจะพาทุกท่านมาชมความงามของเรือนราชาวดี EP สาม ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมความงามภายในกันค่ะ ไปค่ะ เปิดประตูกั้นน้องหมามาเลยค่ะ ตัวทางขึ้นค่ะจะอยู่ของตัวเรือนอ่าที่เราเรียกว่าเรือนเตี้ยค่ะ เขาจะมีความสูง หนึ่ง เมตรบันได ห้า ขั้นค่ะ ประตูทางเข้าค่ะ จะเป็นประตูบานเลื่อนคู่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เชิญค่ะ เข้ามาด้านในค่ะ โซนนี้ค่ะ จะเป็นโซนที่เราเรียกว่าทางเชื่อมเรือนค่ะ คือทางด้านขวาค่ะ จะเป็นประตูที่จะเชื่อมไปทางตัวศาลานั่งเล่นและเรือนอื่นๆค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายค่ะ ก็จะเป็นตัวเรือนค่ะ ที่จะขึ้นตัวเรือนชั้นบนค่ะ ตอนนี้ค่ะ โซนที่เราอยู่ค่ะ ฝ้าติดตั้งเป็นฝ้าหลุมค่ะ แล้วก็มีไฟคริสตัลสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เชิญค่ะ บันไดทาสีเงาวิบวับจับตาเลยค่ะ ช่องทางเดินบันไดนี้ค่ะ ผนังจะเป็นผนังไม้ค่ะ แต่ว่าเราจะเจาะช่องกระจกให้มีแสงเข้ามาด้านในค่ะ เพื่อเพิ่มความโปร่งค่ะ เปิดประตูเลื่อนค่ะ ชั้นบนเชิญค่ะ ขึ้นมาในส่วนของโซนชั้นบนค่ะ โซนนี้ค่ะ ก็จะเป็นส่วนของโซนห้องนั่งเล่นชั้นบนค่ะ ของตัวเรือนยกสูงของเรานะคะ ด้านหน้าเปิดหน้าต่างรับลมเย็นๆโฟเข้ามาเลยค่ะ ห้องนี้ค่ะจะมีขนาดอยู่ที่ สาม เมตรคูณ สามเมตรห้าสิบค่ะ ส่วนด้านนี้ค่ะเป็นประตูที่เราใช้เป็นตัวผนังกั้นระหว่างตัวห้องนั่งเล่นและห้องนอนค่ะ ติดตั้งเป็นประตูบานเลื่อนคู่ค่ะ เชิญค่ะ ตัวเรือนของเราค่ะเป็นตัวเรือนไม้สักที่เป็นผนังกุนอกกุในสองชั้นค่ะ ตัวฝาผนังค่ะเป็นฝาไม้สักใหม่เข้าลิ้นค่ะ ผ่านการอบแห้งเรียบร้อยแต่งสีสวยงามแบบนี้ค่ะ ตัวฝ้าในห้องนี้ค่ะ ติดตั้งเป็นฝ้าทรงสโลปที่เล่นหลุมตรงกลางค่ะ ระบบไฟสวยงามเลยค่ะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ เป็นในส่วนของตัวห้องน้ำของในตัวเรือนชั้นบนนี้ค่ะ กว้างๆโล่งๆเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยในห้องน้ำค่ะ หลังนี้ค่ะใช้เป็นงานพื้นกระเบื้องผนังกระเบื้องค่ะ อยากได้กระเบื้องลายไหนโทนไหนแจ้งได้เลยนะคะ ตัวฝ้าติดตั้งเป็นฝ้าไม้ค่ะแต่ถ้าอยากจะได้เป็นงานห้องน้ำไม้พื้นไม้ติดตู้อาบน้ำก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ จากตัวเรือนชั้นบนค่ะ เดินเข้ามาที่โซนด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนของเรือนเล็กค่ะ ก็คือเรือนนี้ค่ะเขาจะประกอบด้วยหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำเช่นเดียวกันค่ะ ประตูบานเลื่อนกั้นเป็นผนังค่ะ เพื่อจะได้ประหยัดพื้นที่ใช้สอยค่ะ เข้ามาด้านในได้เลยค่ะ กับห้องนอนขนาดสามเมตรห้าสิบคูณห้าเมตรค่ะ ตัวนี้ก็จะมีห้องนอนและห้องน้ำภายในตัวเรือนเช่นเดียวกันค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นงานพื้นกระเบื้องผนังกระเบื้องเช่นเดียวกันค่ะ อย่างที่แจ้งค่ะ อยากได้กระเบื้องแบบไหนลายไหนก็สามารถแจ้งต่ายได้เลยนะคะ สามารถทำได้ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ เดินออกมาจากตัวห้องนอนนี้ค่ะ เราก็จะไปที่ตัวทางเชื่อมระหว่างเรือนค่ะ ทางทางด้านนี้ค่ะก็จะเป็นประตูที่เราจะใช้เชื่อมไปตัวเรือนอื่นๆกันค่ะ ก็จะติดตั้งเป็นประตูบานเลื่อนคู่ค่ะ เพื่อจะไม่ให้กินพื้นที่ทางเดินของเราค่ะ เชิญค่ะ เดินออกมาด้านข้างค่ะ เพื่อจะเชื่อมต่อไปเรือนอื่นๆค่ะ ก็จะมีตัวศาลาแปดเหลี่ยมตัวนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นเหมือนจุดศูนย์รวมของพื้นที่ใช้สอยของบุคคลภายในบ้านค่ะ เป็นพื้นที่ปาร์ตี้ enjoy กันได้เลยค่ะ ฝ้าค่ะติดตั้งเป็นฝ้าแปดเหลี่ยมตามทรงของตัวศาลาค่ะ พร้อมกับมีพื้นที่ค่ะ ให้เป็นพื้นที่นั่งเล่น enjoy กันได้ค่ะ ทางด้านนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของตัวเรือนกลางค่ะ ที่จะประกอบด้วยพื้นที่ภายในค่ะ ก็จะเป็นตัวห้องนั่งเล่นค่ะ แล้วก็ด้านหน้าของตัวเรือนนี้ค่ะ แล้วด้านในค่ะ ก็จะประกอบด้วยหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้พื้นที่ใช้สอยพร้อมใช้งานเหมือนกันทุกหลังเลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ตัวศาลาแปดเหลี่ยมค่ะ ซึ่งเป็นทางเชื่อมเรือนเล็กทั้งหมดสามเรือนค่ะ ซึ่งตามแบบแปลนเดิมของเรือนราชาวดีค่ะ ก็จะประกอบด้วยเรือนเล็กสองเรือนค่ะ ซึ่งสายงานนี้ลูกค้ามีการปรับเปลี่ยนแบบแปลนค่ะ ให้เรือนเล็กมีทั้งหมดสามเรือนค่ะ ก็จะเป็นเรือนหลังแรกค่ะ ที่ต่ายได้พาทุกท่านชมนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำค่ะ แล้วก็เรือนหลังที่สองค่ะ ที่เราชมกันไปเมื่อสักครู่ค่ะ ก็จะเป็นขนาดหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เรือนหลังที่สามค่ะ ทางด้านนี้ค่ะ ก็จะประกอบด้วยหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งบ้านทุกหลังนะคะ ก็จะประกอบด้วยหลังคา single roof ค่ะ ซึ่งเป็นหลังคานำเข้าจากต่างประเทศค่ะ มีหลากหลายเฉดสีให้ทุกคนเลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเฉดสีแดงเหลืองเขียวน้ำตาลเทาเทาดำค่ะ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยค่ะ ส่วนตัวเรือนด้านนี้ค่ะ ทางเข้าจะอยู่ด้านข้างค่ะ ติดตั้งเป็นประตูบานเลื่อนคู่เช่นเดียวกันค่ะ เพื่อประหยัดเนื้อที่ใช้สอยค่ะ เชิญค่ะ เข้ามาในโซนของตัวห้องนั่งเล่นด้านหน้าค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเรือนด้านในค่ะ ที่เป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำเช่นเดียวกันอย่างที่แจ้งค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมใช้งานเช่นเดียวกันค่ะ สวยๆเก๋ๆดีไซน์ไม่เหมือนใครค่ะ กับแสงชัยรุ่งเรืองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมเรือนอื่นๆกันค่ะ ไปค่ะ สำหรับเรือนราชาวดี EP สาม ราคาจะอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนบาทค่ะ สวยครบเบ็ดเสร็จพร้อมเข้าอยู่ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท เอส สี่ ห้า เก้า ค่ะ ฝากแสงชัยรุ่งเรืองบ้านไม้สักทองด้วยนะคะ